สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผม วันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับผมบ้านหนองบัวงามตำบลนาดานอำเภอสุนขานะครับผมจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามๆมาฝากอยู่สองโคมนะครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับที่ว่าลูกสาวงามๆเลยแล้วก็แม่ลูกซื้อสองได้สามประกันทองมาเปิดในวันนี้อยู่สองโคมนะครับผมเดี๋ยวจังใดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับน้องจีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาต่อทำคำเลยเนาะ
ครับมาตอนค่ำๆครับ
นะครับผมมาต่อดังแรง
ครับ
นะครับเอาควายงามมาฝากพี่น้องอยู่สองโคม
ครับ
นะครับผมเอาโคมแรกก่อน
ครับ
อันนี้แม่ยังครับนี่
แม่มะม่วงกับน้องมะยมครับ
แม่มะม่วงกับน้องมะยม
ครับ
นะครับผม น้องมะยมนี่เป็นลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
ลูกที่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองจักเดือนละ
ได้หาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือน ในท้องยังว่างเนาะตอนที่สามยังว่าง
ครับ ท้องว่างครับยังบ่ประกันครับ
บประกัน
ครับ
นะครับผม
เพิ่นว่าทับมาแล้วล่ะแต่บ่ประกันเท่ครับ
อืมแม่พันธุ์นี่เพิ่นเป็นเราก่อมั่งเด้
ไอ้ควายงามหนองบัวลำพูเฮานี่แหล้วครับ
เป็นควายงานของบัวลำพูเฮาแต่ว่าเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
ครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกประกันไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
นะผมมาเบิงโครงสร้างของเพิ่นลำตัวยาว มากๆนะครับนี่แม่พันธุ์เนี่ยหนาเขาใหญ่
หน้าตาดีครับ
เขาซ่อนสวย นะครับผมหนาเขาขั้นซ่อนสวยเลย นะครับดังคมอัตลักษณ์มีมุ้ยตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันขาโทกขาถอนห่างดอก
ประกันตำหนิไว้ หางดอกประกันไว้
ครับประกันครับ
นะครับผม ลูกสาวอ่าจักเดือนก็
ห้าเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนนี้แล้วครับ
นะครับผมแต่ว่าในท้องบ่บ่ประกันเนาะ
ครับบ่ประกันครับเพิ่นว่าทับเพิ่นแล้วครับแต่เฮาบ่ประกันืในกันนะครับ
อ มแต่ว่าคันกะคันพี่น้องเลี้ยงไปไปตรวจพ่อก็ถือว่าให้แถมไปเลย
ครับ ครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเห็นการใจลูกแล้วพี่น้องครับนี่ลูกสาวเพิ่นห้าเดือนของพ่อได้นี่
พอคุมฝูงเฮาแล้วครับ
อืมแต่อาจจะบ่มั่นใจอาจจะเป็นหลอดได้เนาะ
ครับอาจจะเป็นรอยก็
เพราะว่าเพิ่นส่งออกมาดีซะเหลือเกิน
ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องครับลูกสาวน้องมายมครับนี่
เบิ่งเอารถครับ น้องมายม
นี่ครับ หกเดือนแต่ว่านาเพิ่นนี่เป็นควายที่พัฒนามาแล้วนะครับผมเพราะว่านาสันแข้งขาใหญ่คอหนา
ครับพัฒนามาแล้ว
นะครับผมบั้นท้ายยกสูงท้ายใหญ่ดี นี่ครับนมซีเต้าสวยๆเลย นะครับผมเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ ถือว่าเป็นอีก แม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่ว่าใจลูกมาดีนะครับผมพอกับบอบอชัดเจนเนาะ
ครับบ่ชัดเจนครับ
แต่เขาก็เลยเป็นพ่อผงไฟ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นอาจจะพัฒนามาดีแล้วสำหรับพ่อเพิ่นนะครับเพราะว่าเบิ่งเอาใจลูกมานี่ถือว่าสวยเลยหน้าตาดีแข้งขาใหญ่ ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกันเอานะครับผมเพราะว่ามันรายละเอียดอาจจะบ่ชัดเจนมาได้เมื่อนี้นะครับเพราะว่าคำแล้ว แต่ว่าเพิ่นสวยเลยครับเบิ่งขวัญคู่หนาสองทางเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกินเก่งขนาดเนาะจี
กินเก่งครับ
อืมนะครับผมค้อนนะ
เชื่องครับ
แม่แม่มันยกข้อให้พี่น้องเบิ่งนะ เอฟ ซี เบิ่งยก เบิ่งคอยกหนาขึ้นอ่าหนาตึ๊บพี่น้องครับนี่
ว่าเป็นควายภูตอนแรกไปเห็นนะครับ
ว่าเป็นลูกลูกผูดิ
ว่าเป็นลูกภูตอนนั้น
<laughs> เอานี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอา
โอ้งาม อนาคตไกลอยู่ครับ
อืมนะครับถือว่าใจลงมาดีเนาะแม่เนาะ
ลูกมัน ครับ
แม่อ่า
มะยมครับ
แม่มะม่วง
แม่มะม่วงกับน้องมะยม
กับน้องมะยม
ครับ
นะครับแม่สูงร้อยสามสิบ
เจ็ดบวกครับ
เจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแม่ใหญ่ๆยาวนะครับลูกสาวที่สวย นะครับวัยหกเดือนในท้องกับบ่มั่นใจนะครับยังบ่ประกัน
ครับ
กันท้องว่างพี่น้องก็เรียกพ่อเสียเอา
ครับ
กันไม่พ่อเป็นโตตุนกะแถมให้ไปเลย
ครับ
สิเปิดราคาไหนจี
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ ต่อรองได้ครับ
ราคานี่ก็ต้อนได้เนาะ
ครับ
นะครับผมถือว่า นะครับผมแม่พันธุ์ตัวนี้ใจลูกดีนะครับสำหรับแม่มะม่วงเฮานะครับเพิ่ง
ครับ
ลำตัวยาวนะครับผมอ้างดี บอกเบอร์เบอร์บอกบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่จี
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สี่หกสามเก้าสองห้าสองครับ
ของพ่อกรุงบุญลายฟาร์มเนาะ
ครับของพ่อกรุงครับ โทรมาติดต่อพ่อเราได้เลยครับ
นะครับเปิดโคมแรกไว้แม่มะม่วงกับน้องมะยมนะครับผมโคมแม่ลูกสวยๆลูกสาว งามๆนะครับแม่พันธุ์สวยๆเลย นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันราคานี่ก็ต้อนได้ประกันตามนี้ทั้งแมงลูกเนาะ
ครับประกันครับขาโทกหางดอก
นะครับผมเอาเดี๋ยวเขาเบิ้งโคมต่อไปกันเอาครับผมมาเบิ้งนะครับผมโคมที่สองกันต่ออันนี้ก็เป็นลูกสาวกัน
ลูกสาวครับ
ซื้อสองได้สามเลยเนาะ
ซื้อสองได้สามครับ
ประกันท้อง
ประกันทอง
แม่พันธุ์นี่ไม่ซื้อบ่
แม่น้ำอ้อยกับน้องน้ำตาลครับ
แม่น้ำอ้อยกับน้องน้ำตาล
ครับ
น้องน้ำตาลนี่เป็นลูกที่
ลูก ที่ลูกแรกครับ ลูกสองไอ้ทองครับ
เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกสองในท้อง
ครับ
น้องน้ำตาลนี่อายุจะเดือน
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนในท้องจะเดือนละ
ไอ้ทองเจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนจะเข้าแปดเดือนแล้วครับครับ
สิเข้าแปดเดือนเนาะ คือซื้อสองได้สาม
ครับ
เอามาเบิงโครงสร้างของแม่นก้อนสูงอะไรครับนี่แม่
ร้อยสามสิบเก้าบวกครับ
ประกันความสูงไว้ที่ร้อยสามสิบเก้า
ครับ
นะผมมาเบิงหน้าตาเพิ่นก้อน นะครับผม แม่อัตลักษณ์บเด่นแต่ว่าส่งลูกมาเด่นเลยเนาะ
ครับ
นะครับตาแต้มลูกนี่เด่นออกมาอ่องคอสองเซน นะครับผมเบิงแม่เพิ่นนะครับเล็บดีพื้นดี มุ้ยตำหนิเนาะ
โอ้มีแต่นี้ครับ ประกันขาโทกหางดอกให้ครับ
อืมอ่างไงเลยมึงอ่างหยุดแล้วเลี้ยงไปบ่กี่เดือนก็ได้กินน้องแล้วจีเนาะ
ครับ แม่นครับไอ้
เพราะว่าเพิ่นแปดเดือนแล้วนะครับนี่
ครับ ประกันทองให้เลยครับ
ประกันท้องให้ตรวจท้องกันส่งกันได้บ่มั่นใจนะผมนมสีเต้าสวยๆนะครับผม
ครับ
ลูกนี่ส่งลูกมานี่ ถ่ายใหญ่ๆเลยฮอดร้อยสามสิบไปไหนจี
ลูกมันร้อย โอ้ยบ่ทันได้วัดครับยี่สิบกว่าแล้วครับ
มันบ่ทันในวัดเนาะ
ครับบ่ทันได้วัดครับ
แต่ว่าน่าจะบ่ถึงร้อยสามสิบเท่าดอกครับพี่น้องครับนี่
ครับบ่ฮอดเท่าดอกครับ
แต่ก็ถือว่าใจลูกมา
บ่ฮอดก็ยังหน่อยครับ
อืมถือว่าใจลูกมาดีอยู่
ครับ
แข้งขาไงพอของฝูงเนาะ
ครับพ่อคุมฝูงครับ
ในท้องกับพอของฝูงกัน
ครับ
อืมนะครับผมประกันตำนี้ทั้งแม่ทั้งลูกคือกัน
ครับประกันตำหนิครับ
ทุกตัวเนาะ ขาทกหางดอกประกันไว้ทุกตัวเลย
ครับประกันครับ
ไอ แม่น้ำอ้อยครับ น้องน้ำตาล
ครับ
แม่น้ำอ้อยสูงร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้าครับ
ประกันท้องแปดเดือน
ครับ
ซื้อสองได้สามลูกสาวสวยๆสิเปิดราคาได้จี
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ครับ
ซื้อสองได้สามนะจีเนาะ
ครับผม
นะครับราคานี่ก็ต่อในที่เรา
ครับ
นะครับโทรมาต่อลองพูดคุยกันเมื่อนี้บรรยากาศค่ำๆมืดๆครับพี่น้องครับนี่
ครับ
เมื่อนี้เอามาฝากอยู่สองโคมนะจีเนาะ
ครับ
บอกว่าจะเป็นโคมแม่ลูกโคมแรก นะครับลูกสาวสวยๆพี่น้องครับเบิ่งเอาอนาคตไก่แน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับเบิ้งท่ายืนท่ายางหนาตึ๊บนะครับนี่ ถือว่าเด็ดขาดเลยครับแม่ลูกตัวนี้ใจลูกมากนะครับถือว่าลูกสวยเลย
บ่ผิดหวังดอกครับได้ไป
อันนี้ขนาดเขาบ่มั่นใจพอเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าพอดีดอกผมว่าพอดีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับผม แล้วก็คมที่สองแม่สูงร้อยสามสิบเก้ากับลูกสาวไว้สิบเอ็ดเดือน ประกันท้องไว้แปดเดือนหนึ่งแสนแปดหมื่น
ครับ
ตอนได้ทุกตัว
ต่อได้ทุกคมครับ
อ่ะบอกเบอร์ให้น้องอีกรอบนึงจี
ศูนย์แปดสี่ สี่หกสาม เก้าสองห้าสอง ครับ
ของพ่อกรุงบุญลายฟาร์มนะครับผมมักตัวใดก็โทรมา
ครับ
ต่อรองพูดคุยกันได้เลย
ครับ
นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกัน นะครับขันมีควายงามราคาดีๆกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ